มันมาแล้ว
เก่ง
โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงแล้วโอ้โห
สองวีพอตีข่อยคู่ดาวคนเร็วไวมา
ไปไปดูคอมโบกันท่านผู้ชม skill สอง
มา
stun รัว จังหวะนี้ ผม enjoy ไหมครับไปมาแล้ว
วิลซู
เออเอฟโซโอ้
วิ่งเข้าไปสตันแม่งเลย
เดี๋ยวโดนคิกซิกกูว่าแล้วกูว่าแล้วเหี้ยถอยก่อนถอยก่อน
ถอยถอยถอยเรียบร้อยแตกคู่
พี่มีกับดักระเบิดนะไอ้น้อง
โอ้โห
โอ้โหโดนปลากระจายมาสองตัวไอ้เหี้ยทะลุทะลุรางสองคนเลยเหี้ย
โดนตัน จริง
แม่งปากันมาฟิงเชือกเออเหี้ยแตกสอง
แต่กันตึงง่ายมาตึง
เหี้ยเพื่อนเดินทะลุกำแพง
ตัวตึง
เอาเอา เอาเอาอย่า เอาแล้วไง
เอาไปจะนัวไหม เอาไง
เชียร์แล้วไงมันเอาคืนไง
เอาคืนง่ายมาเขาโดนเล่นนะ
ชิบหายแล้วแต่เขาเกิดไง
เขาเกิดทันเกิดทัน ไปคอมโบมันดีกว่ามาไอ้เหี้ยมึงตีแรงเหรอวะจะเอาปะล่ะ
กดสตันก่อนกดสตันก่อนอุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บโอตาแดงยิงอืออือไปไหน
ตั้น ตั้นแล้ว โบแตกกี่สี่มามาถอยก่อนไอ้เหี้ยโคตรแรง
ไปไหนอุ้ยถอยถอยถอยเคียนี่บ่สู่เคียนี่บ่สู่ เคียนี่ลูก จี เอ็ม บ่สู่ครับ
แม่งแรงเฮีย
เคียนี่ลูก จี เอ็ม
มัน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 บ่ตีตายมันแต่ว่ามันโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ในคิกสี่อ่ะมันโดนแบบมันเร็วจัดเลยอ่ะคิวอ่ะ
เนาะ
ของคิกสี่อ่ะ
อ๋อจริง
รอรอมันอย่างเดียวแกคีบรอ
กลัวคิกซี่ว่ะเหี้ยอยากเอนจอยมันคนแรกว่ะ
จริงเขาอยากเอนจอยกับผมสี่ว่ะ
จะให้มันได้ขยับอ่ะเหี้ย
ไม่ได้ตามเหรอเจ็บนะ
โอ้ตีโคตรแรงเอามังกรสักโตดิ
อยู่ในปุ่มอ่ะ
เอามังกรสักโตดิตั้มมาซอยหน่อยตั้มมาซอยหน่อย โป้งอุ้ยอุ้ยมันมาพอดี
อืมได้อยู่
โอ้เชิดเอามัน คิกซีกว่ะ คิกซีกว่ะ
ก็ไม่มาเขาจะ enjoy สิบสี่เฮียแค่นั้นมานาน
เข้ามาใกล้ๆดิ
enjoy ครับผมเอ้ยเฮีย
อุ้ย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 
แม่งวันที่ตายไปแต่ที่สี่
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้
จากที่จะชนะกลายเป็นแพ้
มันเกิดขึ้นไวมากฮะ เพื่อนทีมกากเลยอ่ะโอ้เน็ตปิงด้วย
กะ ตึงเฮีย
โอ้แอกด้วยโอ้เอา
เอาแล้วแพ้
พยายามด้วยวะ